วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที เดินทางมาเกือบจะใต้สุดแล้วนะฮะ มาที่พัทลุง ข้างหลังผมนี่คือป่ามังคุดสวนมังคุดแปลงหนึ่งนะครับ ที่ อยู่ในการดูแลของพี่คราม
ครับ
ซึ่ง ออกก่อนชาวบ้านเขาทุกปีเลยติดต่อมาเป็นเวลา สาม ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังจากปากนะครับ พี่ครามของเราเลยนะครับ พี่ครามแนะนำตัวกับผู้ชมครับ สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับอ่าพี่ภูกิจคงชูหรือพี่กามนะครับอยู่ป่าพะยอมพัทลุงครับ
พี่รู้จัก โฟร์ ที มากี่ปีแล้วครับ
อ่าประมาณสามปีกว่าครับ
สิ่งที่พี่เห็น มาตลอดเนี่ยประทับใจอะไรบ้าง
เราใช้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ปีแรกนะ
อ่า
อ่าเริ่มที่ว่าประทับใจคือการออกยอดการออกผล
มังคุดเนี่ยมันมันให้ผลยังไงบ้างครับ
ของพี่นะตามที่ได้กล่าวไว้คือออกก่อนฤดูกาลประมาณออกก่อนเพื่อนนะนะประมาณเกือบเกือบเดือน
ถ้าออกก่อนเขานี่ผลที่ได้ราคามันมันดีใช่ไหม
อ่าราคาดีครับก่อนฤดูกาลราคาดีนิดหนึ่ง
ตลอดสามปีเลยเหรอ
ตลอดสามปีเราขายก่อนเพื่อน
นะฮะ
อ่าการติดลูกลูกที่ออกมานะจะมีลักษณะที่ว่าเขียวแล้วก็แวว
คือมันวาวกว่าการใช้สารเคมี
อ่ามันวาวกว่า อ่าใช่แล้วไอ้จุดที่สุดๆเลยคือน้ำหนักเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนไม่ใช้ไอ้โคซีนะ
อืม อ่ะ
ไซส์มันจะอยู่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดลูก
แล้วหลังจากการใช้ โฟร์ ที แล้วมันเป็นยังไงพี่
อ่าพอมาใช้โคซี ยังเหลืออยู่ประมาณสักแปดเก้าลูกต่อกิโล
ก็คือลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้น
โอ้โหอย่างนี้ก็ชาวสวนก็ชอบสิ
อ่า
อันนี้คือประเด็นแรกๆที่แบบพอลองฉีดปีแรกแล้วมันได้อย่างนั้นจริง
อ่า อ่าได้อย่างนี้จริงๆครับปีแรกเลยชัดเลย
ชัดเลย ผิวเงา
ผิวเอาน้ำหนักดีลูกใหญ่
รสชาติเป็นไง
รสชาติอ่าโอเคเลยอาจารย์หวาน
รสชาติหวาน
กับการอาจารย์ลองจะดูตะค่าหนึ่งนะเราเก็บไปตะค่าหนึ่งนะ
ครับ
อ่าเป็นลูกคัดไม่เกินหนึ่งหนึ่งกิโลไม่เกินอาจารย์
ภาคกลางเรียกหนึ่งเป๊ะหรือหนึ่งซิปนะครับที่เราเห็นตามตลาดที่ยกขึ้นมาเนี่ยประมาณสามสิบกิโล
อืม อ่าสามสิบกว่าโล
ในนั้นจะเจอลูกที่ตกไซส์คุณภาพไม่ได้ไม่เกินโลนึง
อ่าไม่เกินกิโล
สามขีดห้าขีดเจ็ดขีดก็แล้วแล้วแต่ตะกร้า
อ่าใช่ สามลูกสี่ลูกห้าลูกบางทีก็หกลูกอะไรแบบนั้นอาจารย์แต่ไม่เกินสิบลูกหรอก
โอ้โหนี่ถือถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ
อ่าหลังจากเริ่มใช้กัวซีปีแรกนะปีแรกเก็บผลผลิตนะจากปีก่อนเราไม่ใช้กัวซีได้สามแสนกว่าปีหลังเรา <coughs> ใช้กัวซีผลผลิตได้มาประมาณเกือบห้าแสนกว่าบาท
ปีที่สองเป็นไงบ้างพี่
อ่าปีปีปีที่สองเราก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะปีที่สองเพิ่มมาอีกประมาณสัก หกแสนกว่าบาท
ก็เฉลี่ยเพิ่มปีละแสนกว่า
เพิ่มเพิ่มครับเนี่ยปีนี้อ่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะปีที่สามย่างปีที่สี่นะ
อ่ะ
ตั้งเป้าไว้น่าจะติดประมาณล้านนึง
เมื่อกี้เท่าที่ดูในแปลงเรียกว่าทุกช่อติดหมด
ทุกช่อนะครับติดหมดคืนหกสิบเปอร์เซ็นต์
เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือรุ่นที่แบบในฤดูปกติเนี่ย
อ่า ครับในฤดูปกติ
เพื่อจะเตรียมทำนอกฤดูนะ
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าเราห่วงเรื่องต้น
ตั้งไว้ในใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็หรูแล้ว
ครับ รู้แล้วรู้แล้วอ่ะ
แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันมันเข้าเป้าไหม
มันเกินมันเกินห้าสิบแล้ว
มันเกินเป้าแล้วนะครับแล้วเกินเป้ามาสามปีเลยไหม
อ่าสามปีซ้อนเลย
สามปีซ้อน
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยต้นทุนล่ะค่าปุ๋ยค่ายา
อ่าค่าปุ๋ยค่ายาไม่เยอะครับเดี๋ยวนี้
ลดลง
ครับลดลงเคมีจากเมื่อก่อนใช้ปีหนึ่ง เกือบเกือบ แสนอาจารย์เดี๋ยวนี้เหลือสามสี่หมื่นแล้ว
จากเกือบแสนเหลือสามหมื่น ประหยัดไปหกเจ็ดหมื่นนะครับ
อ่าใช่โอเคโอเคเหมือนนี้ได้เป็นเบี้ยเก็บเลย
สิบไร่เนี่ยใช้ครั้งละซอง เฉลี่ยเดือนละสองครั้ง
อ่าเดือนละสองซองสองครั้งประหยัดปุ๋ยได้หกเจ็ดหมื่นได้ผลผลิตเพิ่มไปอีกประมาณแสนกว่าบาท
พี่คามครับมีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านบ้างครับบอกได้เลยครับ
ครับอ่าเกษตรกรอ่าพี่ใช้มาโฟซีมาสามปีนะ ประทับใจตรงไหนประทับใจโฟซีตรงที่ว่า อ่าผลผลิตเพิ่มขึ้นเยอะต้นไม้อะไรก็สมบูรณ์ขึ้นเยอะ หลังจากใช้โฟซีมานะเรื่องปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงอะไรพี่ก็ลดลงลงเยอะเลยนะค่าใช้จ่ายพี่ลดลงประมาณ สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหลือตังค์เก็บเยอะและผลผลิตจะเพิ่มขึ้นทุกปีของพี่นะ ลองดูนะเกษตรกรอ่าสวนมังคุดเจ้าไหนสนใจ ติดต่อมาได้เลยหรืออยากหาซื้อใช้ที่ไหนก็ได้ลองใช้ดูนะ
ครับผมวันนี้นะครับในนามของ โฟร์ ที นะครับ on tour ทั่วประเทศไทยไปทุกที่ที่ใช้ โฟร์ ที คงต้องกราบลาเกษตรกรทุกท่านหรือผู้ชมทุกท่านนะครับไว้ในที่นี้เลยนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ